สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะจ้ามื้อนี้มาพ้อกับ Lumyai อีกเช่นเคยค่ะทุกคนมื้อนี้นะคะ Lumyai จะพามาเฮ็ดแกงไก่ใส่ฟักทองนะคะ อุปกรณ์เราก็จะมีฟักทองนะคะ อันนี้จะเป็นตะขาบเอ้ยเป็นตะไคร้นะคะทุกคนตะไคร้ตำตะไคร้นะคะ ใส่พริกใส่กระเทียมนะคะ อันนี้ไก่นะคะอืมเราก็สับไก่ไว้เรียบร้อยนะคะ ทุกคน พอสับไก่แล้วเรียบร้อยนะคะ นะคะเราก็เอา อ่าที่เราตำตะไคร้ตำเครื่องเพิ่นนะคะทุกคนเครื่องมีอ่าตะไคร้นะคะ มีบักพริกนะคะเนาะอืมมีข่านำค่ะทุกคน ตำให้ละเอียดแล้วก็เอามาใส่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงไปค่ะทุกคน เครื่องปรุงเพิ่นก็สิมีน้ำปลาร้านะคะ ใส่น้ำปลาร้าไป นะคะ ปลาร้าใส่จักสามช้อนสามช้อนนะคะ ทุกคนสามช้อนน้อยๆนะคะ เออ นะคะใส่ปลาร้า แล้วก็ใส่ผงชูรสนะคะน้ำปลา ประมาณนี้นะคะ อันนี้เฮ็ดแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะทุกคน นะคะใส่ผงชูรสไปนะคะ น้ำปลา เฮ็ดแบบง่ายๆเนาะค่ะ ใส่เกลือไปนิดนึงค่ะทุกคนนะคะ แล้วเราก็มาคั่วนะคะคั่ว คันผู้ใดมักใบบักหูดหอมนะคะหรืออ่าหรือว่าใบมะกรูดนะคะทุกคนก็เอาใส่ได้นะคะเนาะอืม หั่นหั่นใบมะกรูดนะคะทุกคนหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้นะคะทุกคนแต่อันนี้อันเดียวบ่ได้ใส่นะคะเนาะ แล้วก็เอามาคั่วจนว่าเพิ่นหอมพุ่นละค่ะทุกคนคั่วไปเรื่อยๆนะคะ เพิ่นก็สิมีน้ำออกจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะคั่วให้แห้งๆจักหน่อยหนึ่งก็ได้ค่ะทุกคน พอคั่วเสร็จแล้วนะคะเราก็เอาน้ำใส่นะคะทุกคน เอาน้ำใส่แล้วก็ อาจจะเฮ็ดให้ไก่เพิ่นแล้วก็ตุ๋นให้ให้เนื้อไก่เพิ่น อ่าเพราะว่าอันนี้จะไก่หยาบจักหน่อยนึงนะคะไก่บ้านเนาะค่ะเนาะ เราก็ตุ๋นให้เพิ่นเปื่อยนะคะ พอเสร็จแล้วเราค่อยเอาไอ้ หมากฟักใส่ค่ะทุกคน นะคะอันนี้ลำไยก็ พอคั่วเรียบร้อยแล้วลำไยก็ตุ๋นเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เอาน้ำใส่พอเพิ่นฟดแล้วลำไยก็เอาฟักใส่ค่ะทุกคน หรือบางคนเพิ่นสิพอคั่วแห้งแล้วถ้าไก่แบบว่าไก่เป็นไก่ ที่เป็นบ่บ่บ่หยาบนะคะทุกคนพอคั่วแล้วเราก็สามารถที่จะเอาฟักใส่ ได้เลยก็ได้ค่ะเอาฟักใส่แล้วก็ เอาน้ำใส่แล้วก็ให้หม้อฟดนะคะพอฟักสุกแล้วก็เอาได้เลยนะคะทุกคน แต่ว่าอันนี้ก็คือว่าไก่เพิ่นสิหยาบแหน่จักหน่อยนึงนะคะลำไยก็เลยตุ๋น นะคะ ให้ไก่นี่เพิ่นเปื่อยจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าเราเอาฟักใส่ก่อนนะคะฟักเพิ่นสิเปื่อยคักโพดนะคะทุกคน อืม นี่เราก็ รอให้หม้อเดือดนะคะรอรอให้หม้อเดือดแล้วก็ให้ฟักเพิ่นสุกนะคะถ้ามีฟองสินะคะทุกคนนี่ส่วนมากเพิ่นสิมีฟองนะคะเนาะนี่ฟองแนวนี้เราก็ตักฟองออกค่ะทุกคน อันนี้ลำไยใส่ปลาแดก ปลาแดกดิบเลยนะคะทุกคนมันก็เลยจะมีฟองนิดจักหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นแจ่วค่ะทุกคนตำแจ่วไว้ทานแล้วเนาะค่ะ เอออันนี้แจ่วปลาแดกดิบเลยค่ะทุกคนโอ้ยอย่างหอมเลยค่ะทุกคน นะคะ นี่ค่ะ พอเพิ่นฟดแล้วบอกไอ้ฟักสุกแล้วนะคะเขาก็เอาผักอีตูใส่หรือใบแมงลักนะคะทุกคน เออ เอาใบแมงลักใส่ นะคะ ก็สิกลิ่นหอมเลยค่ะทุกคนนี่แบบหอมอันนี้เฮ็ดแบบง่ายๆนะคะง่ายๆสไตล์บ้านเฮาค่ะฟักเพิ่นสิหอมมากเลยค่ะทุกคนสดน้ำมันร้อนเนาะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็เจ็บคอรู้สึกว่าเจ็บคอมากเลยค่ะทุกคนแบบว่า อ่าพอดีฝนตกนะคะพอฝนตกแล้วเปิดพัดลมอากาศเพิ่นจะค่อนข้างเย็นนะจักหน่อยนี่ไหมคะแบบนี้ เออเปิดพัดลมทอเจ้าของหลายๆค่ะทุกคนบัดนี้ก็เลยมีการอาการเจ็บคอจักหน่อยไหมคะ นี่ค่ะเห็นบ่คะเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ ค่ะมีต้นหอมกับต้นหอมใส่น้ำนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนมาเด้อค่ะมาสดน้ำมันร้อนนำกันค่ะบาดนี้เฮ็ดแบบง่ายๆนะคะแกงไก่ใส่ฟักนะคะทุกคนฟักแฟงนะคะ นี่ค่ะสดน้ำอุ้ยฟักนี่หอมมากเลยค่ะฟักแบบนี้นะคะนี่ค่ะ เราก็ตักใส่ถ้วยแล้วก็เตรียมตัวกินข้าวค่ะทุกคน มาเด้อค่ะมากินนำกันค่ะ นะคะ ลำไยขอขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจกับลำไยนะคะเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ่ บ่รันแห้งไม่ค่อย
เอาเป๊ปซี่
จำเนี่ย
แต่ไหนก็บ่อิ่ม
จำแม่ซื้อขวดน้อย
กินน้ำจั่งใดก็บ่อิ่ม
เป็นไส้ข้างล่างมันก็อ้วนแล้วกิน